สวัสดีครับผมจากช่อง Extra Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานแอปเป๋าตังนะครับในการที่จะซื้อขายของต่างๆนะครับเพราะว่าผมเข้าไปดูใน เพจ Facebook นะครับก็มีหลายๆท่านเนี่ยเข้ามาสอบถามว่าคนที่ได้รับเงินในช่วงของเฟสที่สองที่ผ่านมาเมื่อต้นปีนะครับที่ผ่านมาประมาณ หกเจ็ด วันนี้นะครับก็ยังมีเข้ามาถามอยู่ว่าเอ๊ะการใช้งานจริงๆมันจะใช้งานยังไงนะครับแล้วก็ต้องเติมเงินหรือเปล่าหรือว่าไม่ต้องเติมเงินหรือยังไงนะครับวันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆสั้นๆกระชับกระชับนะครับว่าการที่เราจะไปใช้งานแอปเป๋าตังเนี่ยเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่เพิ่งจะได้รับสิทธิ์ในเฟสที่สองนี้นะครับส่วนถ้าใครที่รับสิทธิ์มาแล้วจากเฟสหนึ่งเราใช้งานไปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็อาจจะปิดคลิปนี้ไปดูคลิปอื่นก็ได้นะครับคลิปนี้เป็นการตอบคำถามให้กับคนที่เพิ่งมาใช้งานในเฟสสองเลยแล้วยังไม่เป็นเลยนะครับแล้วก็ยังมีข้อสงสัยหลายๆอย่างดูก็ลองดูคลิปนี้แล้วกันว่าการใช้งานมันเป็นยังไงบ้างขั้นตอนเอาแบบเข้าใจง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยครับไป สำหรับในเฟสสองนี้นะครับก็หลายๆท่านที่ลงทะเบียนผ่านเรียบร้อยแล้วแล้วก็สามารถที่จะลงทะเบียนเข้าใช้งานแอปเป๋าตังเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ณเวลานี้วันนี้นะครับวันที่เจ็ดมกราคมนะครับทุกท่านจะต้องได้ยอดเงินเข้าไปในแอปเป๋าตังหรือว่า G-Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาง่ายๆนะครับหลายๆคนงงว่าแอปเป๋าตังกับ G-Wallet มันคืออะไรนะครับเอาง่ายๆคือแอปเป๋าตังเนี่ยมันเป็นแอปใหญ่นะครับสำหรับ ระบบจัดการต่างๆของธนาคารกรุงไทยนะครับส่วน G-Wallet เนี่ยมันเป็น ฟังก์ชันหนึ่งในแอปเป๋าตังนะครับฉะนั้นเวลาที่เราจะเข้าไปใช้งาน ใน G-Wallet เราต้องเข้าผ่านแอปเป๋าตังที่เราโหลดมาในมือถือทีนี้ยอดเงินที่เราได้รับมา สามพันห้าร้อย บาท จากเฟสที่สองตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาแล้วนะครับสามารถที่จะใช้ยอดเงินนี้ได้ไปเรื่อยๆจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม นะครับแล้วก็การใช้งานต่างๆนะครับเราสามารถที่จะใช้ได้เรื่อยๆเลยนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้งานหนึ่งวันให้หมดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือว่าสามร้อยบาทนะครับเราใช้แค่สิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทก็ได้นะครับไม่มีปัญหาเพราะว่ายอดที่เหลือจากวันนี้นะครับเขาก็จะทบไปที่ยอดใหญ่ สามพันห้าร้อย ใช่ไหมครับหลังจากวันรุ่งขึ้นเขาก็จะตัดยอดเข้ามาเหมือนเดิมเป็นวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบวกกับเงินที่เราเติมเข้าไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ทีนี้การใช้งานหลายคนสงสัยว่าต้องเติมเงินหรือเปล่าต้องเติมเงินเข้าไปนะครับเพราะว่าตามชื่อโครงการเลยนะครับจะเป็นโครงการคนละครึ่งนะครับก็คือทางโครงการจะออกให้ครึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็เราต้องออกอีกครึ่งหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบบาทเป็นการใช้งานทั้งหมดจะต้องอยู่ที่สามร้อยบาทต่อวันนะครับอย่าใช้เกินสามร้อยบาทนะครับถ้าใช้เกินสามร้อยบาทเนี่ยมันจะไปหักเงินที่เราเติมเงินเข้าไปใน G-Wallet ของเราเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่แอปพร้อมกันเลยว่ามันใช้งานยังไงบ้างอันดับแรกก็คือเรา จะต้องทำการเข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับ เวลาที่เราไปซื้อของอะไรก็ตามนะครับ แล้วเราจะทำการสแกนกับแม่ค้าที่เราซื้อของอยู่ เราจะต้องทำการเติมเงินเข้าไปก่อนนะครับ โดยที่เราเข้าไปที่แอปเป๋าตัง เมื่อเข้าไปที่แอปเป๋าตังเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สแกนนิ้วหรือว่าใส่รหัสอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะมี G-Wallet ขึ้นมาเป็นตัวนี้นะครับ เราก็เข้าไปที่ G-Wallet เมื่อเข้าไปที่ G-Wallet แล้วนะครับ ยอดเงินที่เราจะเติมเข้าไปนะครับ จะอยู่ที่ด้านบนนี้ อย่างของผมตอนนี้ผมเติมเงินเข้าไปที่ G-Wallet ห้าสิบแปดบาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ สำหรับวิธีการเติมเงินนะครับ ผมทำคลิปสอนไว้แล้ว ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ข้างบนนะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าเติมเงินยังไงนะครับ ในแบบที่เราสามารถเติมเงินผ่าน แอปธนาคารต่างๆได้เลย หลังจากที่มาที่หน้านี้แล้วนะครับ เราเติมเงินเข้าไปปั๊บ ตอนแรกเนี่ยจะมีอยู่ศูนย์บาท นะครับ เราก็ทำการเติมเงินเข้าไป แล้วแต่เราว่าจะเติมเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เติมเท่าไหร่ก็ได้ บางคนเติม สามพันห้าร้อย บาทไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่าบางคนเติมต่อวันก็ได้ ยอดต่อวันก็หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่สำหรับผมเองเนี่ย ผมจะเติมวันละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็บางทีเราใช้ไม่หมด เงินใน G-Wallet ก็จะยังอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาที่เราจะเช็คว่าเงินจากโครงการอยู่ตรงส่วนไหนนะครับ เงินของโครงการจะอยู่ที่แถบสีส้มตัวนี้ แตะเข้าไปนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยเงินของโครงการของผมเนี่ยยอดรวมทั้งหมดนะครับ จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบแปดบาท ห้าสิบ สตางค์ ถ้าเกิดว่าเป็นของ คนที่ลงทะเบียนในเฟสสองลงมาใหม่เลย แล้วยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ ก็จะมียอดเต็มอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะฮะ แล้วก็มูลค่าคงเหลือของวันนี้ที่เราใช้ได้ต่อวันนี้นะครับ วันนี้ผมยังไม่ได้ใช้เลยนะ ผมจะมีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ฉะนั้นวันนี้ผมสามารถที่จะใช้จ่ายซื้อของผ่านโครงการคนละครึ่งได้ สามร้อย บาท แล้วก็ถ้าหากว่า เราใช้ไม่หมดนะครับ อย่างเช่นผมใช้ไป ห้าสิบ บาท เหลืออีก หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อย บาทนี้ถ้าวันนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ ยอด หนึ่งร้อย บาทจะทำการทบไปที่ยอดใหญ่ด้านบน ตรงนี้นะครับ แล้ววันรุ่งขึ้นวันพรุ่งนี้นะครับ ยอดใหญ่ก็จะทำการตัดยอดกลับเข้ามาที่นี่อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเหมือนเดิม ฉะนั้นเราไม่ต้องห่วงว่าถ้าวันนี้เราใช้ไม่หมดแล้วนะครับ ยอดจะโดนตัดหายไปไม่หายนะครับ ยอดมันจะย้อนกลับไปที่ยอดใหญ่ด้านบนนี้ แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็จะตัดมาใส่ยอดต่อวันที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันเหมือนเดิมนะฮะ โอเคนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะว่ามีหลายคนเข้ามาสงสัยตรงนี้มากว่ากลัวว่าถ้าวันนี้ใช้ไม่ครบ สามร้อย บาทเนี่ย กลัวยอดมันจะหายไป ยอดไม่หายนะครับ ยอดจะทบกลับเข้าไปยอดใหญ่ แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็จะทบกลับเข้ามายอดต่อวัน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเหมือนเดิมนะฮะ ทีนี้เวลาที่เราใช้งานวันต่อวันนะครับ เราจะต้องใช้ยอด รวมๆ เราดูยอดรวม เอาแบบไม่ไม่งงนะครับ ก็คือใช้ต่อวันได้ไม่เกิน สามร้อย บาทนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเราใช้เกิน สามร้อย บาทต่อวันเนี่ย ก็คือ ตัวยอดนะครับ เวลาที่เราจ่ายเงินไปนะครับ จะใช้เป็นคนละครึ่ง ก็คือถ้าสมมติเราซื้อของ สามร้อย บาทนะครับ ยอดจะตัดที่โครงการ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และจะมาตัดที่ยอดเงิน G-Wallet ของเราที่เติมเข้าไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราซื้อของที่มียอดเกินจาก สามร้อย บาทขึ้นไป ถ้าเราเติมเงินเกินไว้อยู่แล้วนะครับ ตัวยอดจะตัดที่โครงการ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วส่วนที่เหลือนะครับ ยอดจะมาตัดที่ G-Wallet ซึ่งทำให้เงินใน G-Wallet เรานั้นก็จะถูกตัดมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เข้าใจแบบตรงกันนะครับว่าถ้าเราซื้อเกินจาก สามร้อย บาทไป ยอดก็จะถูกตัดจาก G-Wallet ซึ่งเป็นเงินของเรานะครับ ที่เราเติมเข้าไปเองนะฮะ ทีนี้เวลาที่เราไปซื้อของที่ร้านแม่ค้านะครับ เราซื้อของแล้วเรียบร้อยปุ๊บบอกแม่ค้าว่าเราต้องการสแกนนะครับ ให้เราทำการสแกนที่หน้านี้นะครับ แตะที่แถบสีส้มตรงนี้เข้าไป แล้วก็ให้แตะที่สแกน คิว อาร์ Code เพื่อใช้สิทธิ์นะครับ แตะตรงนี้ อ่า จากนั้นนะครับ เราก็ใช้กล้องมือถือของเรากล้องหลังนะครับ สแกนที่โทรศัพท์มือถือของแม่ค้าที่เราจะซื้อของนะครับ พอสแกนเสร็จปั๊บนะครับ ก็จะขึ้นยอดเงินขึ้นมา จากนั้นก็ให้เราทำการเช็คยอดเงินว่ายอดเงินที่เราซื้อของจากแม่ค้านั้นถูกต้องไหมนะครับ โดยที่ยอดเงินนะครับ มันจะแสดงให้เราเห็นแบบชัดๆเลยว่าหักเงินจากโครงการเท่าไหร่นะครับ แล้วก็หักเงินจาก G-Wallet ของเราเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเท่าไหร่ เราก็ทำการเช็คให้เรียบร้อย จากนั้นนะครับให้เราทำการใส่รหัสชำระเงินนะครับ ก็จะเป็นรหัสที่เราเข้ามาใช้งานในแอปเป๋าตังของเรานี่เองนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเรากดยืนยันเรียบร้อยนะครับ ตัวเงินก็จะทำการโอนไปให้แม่ค้า ในเครื่องของแม่ค้าเขาก็จะมีเสียง เอส เอ็ม เอส ดังขึ้นนะครับ เตือนว่ามีการโอนเงินเข้ามาในแอปถุงเงินของแม่ค้านะครับ อันนั้นก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นการชำระเงินเรียบร้อยนะครับ ผ่านโครงการคนละครึ่งนะฮะ สั้นๆประมาณนี้นะครับ คิดว่าหลายๆท่านที่ยังงงอยู่จะใช้ยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็น่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็สำหรับโครงการนี้นะครับ ใครที่เปิดแอปเป๋าตังแล้วนะครับ แล้วยังไม่สามารถที่จะลงทะเบียนสแกนใบหน้าได้นะครับ ก็ผมแนะนำว่าให้รีบลงทะเบียนซะนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยภายในวันที่ สิบสี่ มกราคม ถ้าเราไม่รีบใช้ยอดเงินครั้งแรกนะครับ ก็คือครั้งแรกคือเราใช้อาจจะ สิบ บาท ยี่สิบ บาท สามสิบ บาทก็ได้ แต่ขอให้ใช้ก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยในวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้เนี่ยเราจะถูกตัดสิทธิ์นะครับ แล้วก็ยอดเงินจะถูกโอนกลับไป เอาสิทธิ์นี้โอนกลับไปนะครับ ไปให้กับการลงทะเบียนในรอบต่อไป ในคนที่ยังไม่ได้สิทธิ์นะครับ แล้วก็จะมาลงทะเบียนใหม่เพิ่มเติมนะครับ โอเคนะครับ คิดว่าน่าจะชัดเจนนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมยังไงนะครับ สามารถทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปผมได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากนิดนึงนะครับ ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่านนะครับ แล้วก็คิดว่ามีประโยชน์สำหรับท่านอื่นๆด้วยที่ยังใช้งานแล้วก็อยู่ในโครงการนี้ และคิดว่าโครงการนี้น่าจะอยู่ต่อไปอีก หลายๆเดือนเลยนะครับ ดูจากด้านราวแล้วนะฮะ ขอให้ทุกท่านนะครับ ได้ใช้ประโยชน์จากโครงการนี้ไว้ในการลดรายจ่ายในครอบครัว นะครับ เพื่อที่จะฝ่าฟันในวิกฤตตรงนี้ไปด้วยกันนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้สำหรับหลายๆท่านที่ตอนนี้ก็ประสบปัญหาหลายๆอย่าง แล้วก็ประสบปัญหา ขาดแคลนนะครับ ประสบปัญหางานไม่มีทำนะครับ แล้วก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน การทำงานปรับเปลี่ยนชีวิตหลายๆอย่างนะครับ เราก็ต้องสู้ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมก็จะมีคลิปที่มีประโยชน์สำหรับท่านที่ต้องปรับเปลี่ยนระบบการทำงานต่างๆ ในชีวิตประจำวันนะครับ จากเดิมที่ต้องไปทำงานที่นอกบ้านไปนู่นไปนี่ แล้วก็ต้องมาทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะจะทำคลิปวิธีที่มีประโยชน์สำหรับการทำงานผ่านที่บ้านได้โดยที่ไม่ต้องออกไปข้างนอก สามารถขายของได้ สามารถที่จะหารายได้เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ